สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของ Preview the Match นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในส่วนของการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยลีก สองพันยี่สิบหก นะครับก็เดินทางเข้าสู่ในช่วงเลกที่สองนะครับขออภัยนะครับช่วงปลายเลกแรกเนี่ยสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยโอ้ทำไม่หมดจริงๆไม่ทันทั้ง preview ทั้ง recap เลยนะครับพอดีไปอยู่ที่นครราชสีมาแล้วกลับมาเนี่ยมันก็เรียกได้ว่าต้องมาทำงานต่อแล้วพอดีมันล่วงเลยมากว่าจะเริ่มว่างในวันจันทร์มันก็แมตช์มันแข่งไปหมดแล้วนะฮะก็เลยเรียกได้ว่าแอบแอบที่จะลืมทำไปนะครับไม่ได้ลืมทำหรอกแอบแอบที่จะถือว่าถือว่างดไปเลยแล้วกันนะครับหลังจากนี้จะพยายามทำให้ครบทุกอันนะครับทั้งพรีวิวแล้วก็ recap นะครับอันดับแรกก็ต้องยินดีกับทั้งหกทีมก่อนนะครับในส่วนของประเภททีมหญิงแล้วก็หกทีมของประเภททีมชายที่ผ่านเข้าสู่ในเลกที่สองการแข่งขันในฤดูกาลนี้ก็มาทำการแข่งขันฟาดฟันเพื่อหาความเป็นเลิศนะครับกันต่อไปในช่วงฤดูกาลที่เหลือนะครับคลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับเราพาคุณผู้ชมไปติดตามเกมการแข่งขันในคู่ระหว่างสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทคนะครับจะลงสนามพบกับ จี แอล โอ Miracle นครนนท์นะครับซึ่งก็จะลงเล่นกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับก็ย้ายวิกกลับมาแข่งขันกันที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์บางแคกรุงเทพมหานครนะฮะหลังจากที่ไปซัดกันที่นครราชสีมาเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด มาสองสัปดาห์ติดต่อกันในช่วงปิดท้ายเลกแรกนะครับไปดูทางสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทค ก่อนนะครับทีมแชมป์เลกแรกนะครับพวกเขามีสถิติลงสนามไปทั้งหมดเจ็ดเกมนะครับแล้วก็ชนะไปหกแล้วก็แพ้ไปหนึ่งมีอยู่สิบเก้าแต้มนะครับหกเกมที่ชนะนี่ สามศูนย์ ทุกนัดนะครับแล้วก็เกมที่แพ้เนี่ยคือเกมที่กับแพ้กับทางนครราชสีมาสองต่อสามเซตนะฮะเรียกได้ว่าก็เป็นจ่าฝูงอยู่ในเวลานี้ผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับในสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยพวกเขาก็ส่งท้ายด้วยการเอาชนะทางอ่างทองมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วี ซี มา สามต่อศูนย์ เซตในเกมเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะ สภาพทีมล่าสุดเนี่ยนะครับพวกเขาเนี่ยนะครับก็มีการเสริมผู้เล่นเข้ามาหนึ่งคนนะครับหนึ่งบวกหนึ่งนะครับหนึ่งคนที่มาแล้วลงเล่นได้เลยในตอนนี้เนี่ยก็คือทางวิภาวีสีทองนะครับก็เป็นดาวตบอดีตลูกหม้อของทีมนะฮะที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยหลายปีเหมือนกันนะครับก็ออกจากทีมไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ไปอยู่กับทาง Diamond Food หลังจากนั้นเนี่ยก็ไป เล่นในลีกเกาหลีใต้มาหลายฤดูกาลนะครับตอนนี้เนี่ยก็กลับเข้าสู่ไทยแลนด์ลีกอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ยกเลิกสัญญากับทางจองกวานจังเลสปาร์คไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับแต่ในเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยก็ยังต้องรอดูว่าทางวิภาวีเนี่ยจะพร้อมลงเล่นให้กับทางสุพรีมเมื่อไหร่หรือว่าอาจจะเซอร์ไพรส์มีชื่อในนัดนี้เลยก็ต้องติดตามชมกันนะฮะความพร้อมของทางสุพรีมในเกมนี้นะครับวันนี้เนี่ยนะครับทางสุพรีมเนี่ยก็ยังจะไม่มีทาง วิไม่มีทางปลื้มจิตถิ่นขาวนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับก็เรียกได้ว่าหายไปหลายเกมเหมือนกันนะสำหรับทางด้านของปลื้มจิตในปีนี้นะครับนอกจากนี้นะครับ ทางเปียโนณัฐริกาวสารบอลเร็วดาวรุ่งอีกคนหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้เดินทางร่วมมากับทีมนะครับก็มีภารกิจในเรื่องของการสอบกับทางวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการวิทยาวันนี้ก็ไม่พร้อมนะทำให้บอลเร็วเนี่ยทางกายรัตน์ขุนเมืองก็จะต้องเป็นแกนหลักโดยที่ ต้องรอดูว่าคู่ partner ของเธอเนี่ยจะเป็นทางศศิธรเจตตะหรือว่าน้องเมธิราวันแสงอบนะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจของทางโค้ชวิรวรรณอภิญญาพงศ์ว่าใครจะพร้อมแล้วจะได้เป็น starter ในเกมการแข่งขันนัดนี้แต่ผมเชื่อว่าใครที่เป็นผู้เล่นสำรองเนี่ยก็มีโอกาสที่ได้ลงมาแน่นอนในบาง moment ของเกมนะครับที่เหลือถือว่าโอเคนะครับ <coughs> บอลหัวเสาเนี่ยกติกาแก้วพินกับบริษัทสีทาเลิศก็จะยืนกลับมาเป็นตัวจริงหลังจากในเกมที่แล้วเนี่ยที่เจอกับทางอ่างทองเนี่ยก็มีหลายๆคนที่มีโอกาสลงไปสัมผัสเกมมานะครับทั้งทางน้องไอซ์ขวัญพัฒน์นวลวันเองน้องทอฝันนุชนาถหอพิทักษ์วันนี้เชื่อว่าก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในส่วนของสองหัวเสานะครับลูกหม้อของทางนครนนท์ทั้งกติกาแล้วก็บริษราศรีทาเลิศโดยที่ ในตำแหน่งบีหลังเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยน้องบีมกาญจนาศรีสายแก้วหลังจากที่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานไปอยู่ช่วงเนี่ยกลับมาในครั้งนี้เนี่ยก็ น้องหนิงวรัญญาศรีละอองที่ขึ้นมาทำหน้าที่แทนเนี่ยก็ทำหน้าที่แทนได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับทำให้ก็เป็นแคนดิเดตแย่งตำแหน่งนี้กันโดยตรงเลยแหละแล้วก็เดี๋ยวในช่วงหลังจากนี้เนี่ยช่วงปลายๆเลขสองหรือว่าช่วง Final Four เนี่ยจะมีทางน้อง บี ที ใบเตยนะที่มากุบแก้วเนี่ยเข้ามาร่วมทางเข้ามาร่วมทีมสมทบอีกคนนึงนะครับก็เดี๋ยวดูว่าเขาจะเสร็จภารกิจที่ไต้หวันเมื่อไหร่เนี่ยแหละคือผู้เล่นที่สุพรีมเสริมเข้ามาที่ผมบอกว่าเป็นหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ในขณะที่ตำแหน่งตัวรับอิสระครับก็จะเป็นหน้าที่ของทางนิชกรวันศุกร์นะหายเจ็บกลับมาแล้วก็มีโอกาสที่จะได้มายืนคู่กันกับทางพี่เอสุภัตตาไพโรจน์นะครับโดยที่ทางน้องเนยณัฐมนต์เหลืองวัฒนวิไลเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปใส่เสื้อผู้เล่นนะครับแล้วก็ลงเล่นในตำแหน่งหัวเสาแล้วยังไม่ลืมนะครับว่าต้องมีทางน้องจอยซันฟานีแขวงได้เอมิโคนะก็มีโอกาสที่จะได้เล่นเหมือนกันในเกมนี้ก็ตัวเลือกค่อนข้างเยอะสำหรับทางสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทค นะครับการจัดทีมในนัดนี้นะครับคาดเดานะครับว่าทางโค้ชกิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์นะครับมือเซตก็คงจะเป็นทาง กุลภาเปียมพงศารน่าจะได้สตาร์ทก่อนน้องเนยกนกพรแสงทองหลังจากที่น้องเนยก็ได้รับโอกาสในช่วงปลายๆแรกๆนะครับแล้วก็ หัวเสาเป็นวริศรากับทางกติกาแก้วพินบอลเร็วเป็นกาญจรัตน์ขุนเมืองกับทางศศิธรเจตตะนะครับบีหลังผมมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นโอกาสของทางน้องบีมได้กลับมาตีเรียกความมั่นใจนั้นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็จะสลับสลับกันกับทางน้องหนิงวรยาศรีละอองแหละนะครับโดยที่ตัวรับอิสระก็จะเป็นทางสุภตาไพโรจน์กับนิชากรวันศุกร์นะครับขณะที่ทาง จี แอล โอ Miracle นครนนท์นะครับลูกทีมของทางโค้ชเอ็มธนกิจอินเลี้ยงนะครับก็เข้าสู่เลขมาได้นี่ก็เส้นแดงผ่านแปดนะครับไปเก็บชัยชนะเหนือทางนครปฐม เอส เอส ไอ ยู ได้ตั้งแต่ในช่วงเกมแข่งขันในสัปดาห์ที่สี่นะครับสัปดาห์ที่ห้าเขาไม่มีโปรแกรมเล่นก็เลยการันตีอยู่รอบแบงค์ในสัปดาห์ที่สี่เข้ามาในฐานะทีมอันดับที่หกนะครับด้วยสถิติชนะสองแล้วก็แพ้ไปห้ามีอยู่แปดคะแนนนะครับเกมที่ชนะเนี่ยก็คือการเอาชนะทางอ่างทองมกช วี ซี สามศูนย์ แล้วก็เอาชนะทางนครปฐมได้สามต่อ หนึ่งเซตนะครับก็เลยสามารถกุยทางเข้าสู่เลขที่สองได้แบบใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะฮะนครนนท์เองนะครับในช่วง พักเล็กที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาเสริมแค่คนเดียวนะครับก็คือทางน้องไนซ์เกลบลินสุวรรณวงศ์นะครับมือเซตจากทางนครปฐม เอส เอส อาร์ ยู นะครับก็เป็นการกลับคืนสู่ถิ่นเก่าอีกครั้งหนึ่งหลังจากน้องไนซ์เคยไปใช้เวลาที่นี่มา ในปี สองพันยี่สิบสาม ในช่วงเลกที่สองนะครับฤดูกาล สองพัน น่าจะเป็น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ มากกว่ามั้งถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับไปเล่นในช่วงในช่วงเลกที่สองนะครับหลังจากที่ ตกชั้นไปตอนนั้นนี่เป็น เซลมิง อาร์ เอส ยู นะครับน้องไนซ์ก็ไปเล่นที่ทางนครนนท์นะฮะก็อาจจะเรียกได้ว่าเสริมน้อยไปสักนิดนึงแต่ว่านครนนท์เขาอยู่ด้วยระบบทีมนะครับเขาอยู่ด้วยบรรดาผู้เล่นยังบัตรของพวกเขานะครับรอวันที่จะ ระเบิดแตกหรือว่ารอวันที่จะธาตุไฟแตกก็มีโอกาสที่จะเขย่าบัลลังก์ได้ทุกทีมเหมือนกันนะฮะ ที่ เขาอยากได้เนี่ยแล้วก็ไม่สามารถปิดดีลได้เนี่ยจริงๆก็มีหลายคนนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยที่ผมทราบมาก็จะเป็นน้องออมซับนะครับที่สุดท้ายเนี่ยน้องออมซับก็กลับไปเล่นให้กับทางนครราชสีมาคิวมินซีวีซีก็เลยไม่ได้มาอยู่ที่นี่นะฮะการจัดทีมในนัดนี้นะครับทางโค้ชเอ็มธนกิจอิเลียนเนี่ยผมมองว่าในเรื่องของผู้เล่น ที่เป็นแกนหลักของทีมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักเรียนม.ปลายนะครับแล้วก็ในส่วนของบรรดาผู้เล่นที่อยู่ในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยน่าจะพร้อมทุกคนแล้วนะครับเนื่องด้วยในช่วงที่ผ่านมาในภารกิจมันมันไม่มีแล้วนะครับตั้งแต่จบในส่วนของกีฬา นักเรียนนักศึกษาแห่งชาตินะครับเพราะว่าในสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยการแข่งขันในระดับโรงเรียนเนี่ยมันเป็นการแข่งขันในวอลเลย์บอลเอสโคล่าขออภัยในส่วนของวอลเลย์บอลเอเชียรุ่นอายุไม่เกินสิบสี่ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับทีมที่จะแข่งขันไทยลีกอยู่แล้วแล้วก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโค้ชเอ็มธนกิจเนี่ยก็อยู่กับทีมเกือบตลอดนะครับในการฝึกซ้อมให้กับน้องๆ ที่จะเล่นไทยแลนด์ลีกนะฮะก็ให้ทางโค้ชพรทิพย์มีผิวเนี่ยหรือว่าพี่มุ้ยเนี่ยไปทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนในส่วนของ ยู สิบสี่ แอร์เอเชียแล้วก็ได้แชมป์ไปด้วยนะครับก็แสดงความยินดีกับทางนครนนท์ด้วยในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยก็เอาชนะทางโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองสามต่อสองเซตไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับนัดนี้เนี่ยนะครับเท่าเท่าที่พอจะคาดการณ์นะครับนครนนท์เองเนี่ยก็น่าจะกลับมาใช้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดเท่าที่พวกเขาจะมีลงสนามนะครับก็เรียกได้ว่าแม้เล็กแรกเนี่ยมันอาจจะยังถือว่า มีหลวมๆบ้างมีไม่ได้เปรี้ยงป้างบ้างแต่ว่าวันเวลาผ่านมาเนี่ยเด็กทั้งหมดของทางนครนนท์เนี่ยผมว่าก็น่าจะมีกระดูกที่แข็งขึ้นนะครับมือเซตก็ยังคงเป็นทางน้องน้ำตาลรัชดาช้อนชมเหมือนเดิมที่จะได้เป็นตัวจริงผมคาดเดาอย่างนี้นะครับโดยที่น้องไนซ์ เกลวลินสวนวงศ์เนี่ยจะเข้ามาเป็น backup ที่ดีนะครับแล้วก็จะจะถือว่าทำให้ในตำแหน่งเซตเตอร์ของทางนครนนท์เนี่ยเสถียรขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะครับก็ต้องดูว่าสไตล์การเล่นของทางน้องไนซ์เนี่ยที่ค่อนข้างหวือหวาแล้วก็บอลเก็บค่อนข้างดีเนี่ยชอบเล่นบอลสองเนี่ยจะเข้ามาเติมอะไรให้กับทางนครนนท์ได้บ้างนะครับเนื่องด้วยในช่วงเลกแรกเนี่ยนครนนท์มือเซตก็ได้ได้ว่าเป็นการสลับกันระหว่างทางน้องน้ำตาลกับทางน้องอุ้มปราณปิยาเนี่ยมันก็เด็กทั้งคู่นะครับมันก็ยังอาจจะมีบางช่วงที่ถือว่ามีตกๆลงมาบ้างมีหลุดๆบ้างนะครับได้น้องไนซ์เข้ามาเนี่ยแล้วเดี๋ยวถ้าเล่นไปสักพักนึงแล้วเนี่ยนะครับน้องไนซ์สามารถที่จะโชว์ผลงานให้น่าประทับใจได้ก็มีโอกาสยืนขึ้นมาเป็นตัวจริงได้เหมือนกันนะครับในตำแหน่งหัวเสานะครับออนุมาสิทธิรักษ์ผมว่าร่างกายตอนนี้พี่ออนเนี่ยอยู่ในระดับที่พร้อมเต็มที่แล้วแหละนะครับหลังจากที่ช่วงแรกๆเราจะเห็นว่าก็ยังมีปัญหาบ้างในการที่ออกสตาร์ทนะครับแต่ว่า มันผ่านไปเนี่ยวันเวลาผ่านไปเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปเฉิดฉายฉายแสงในนัดนัดสำคัญกับทางนครปฐมในเกม matchday ที่เจ็ดพาทางนครนนท์เนี่ยอยู่รอดมาได้เพราะฉะนั้นนครนนท์ในวันวันเวลาที่ออรุมาเนี่ยกลับมาเข้าฝักเนี่ยผมว่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่ากลัวขึ้นแล้วอาวุธในตำแหน่งหัวเสาเนี่ยจะดูดีขึ้นเยอะนะครับน่าจะลงเล่นในตำแหน่งนี้คู่กันกับ หลายคนเลยนะครับอาจจะเป็นน้องแตงโมสิริกันดาใจดีก็ได้นะครับอาจจะเป็นน้องใบหม่อนตรีทิพย์วิบูลย์ก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นทางน้องซันว่าวิสรุตาเสงนาก็ได้ถ้าน้องซันว่าเนี่ยมีความฟิตที่อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถที่จะเล่นได้นะครับเราจะเห็นว่าช่วงปลายๆเลกแรกเนี่ยน้องก็หายไปในบางเกมเนื่องด้วยในเรื่องของสภาพความฟิตนั่นแหละนะครับส่วนน้องกาฟิลอมพาโสสวัสดิ์ผมไม่ไม่แน่ใจว่าน้องกลับมาจากต่างประเทศหรือยังนะครับก็ไปเล่นในลีกต่างประเทศ ช่วงสั้นๆนะฮะส่วนตัว backup ก็ยังมีทางน้องหยกจันทิมานรทัศน์เนี่ยก็ก็รออยู่นะฮะขณะที่ในตำแหน่ง บี หลังนะครับตรงนี้เนี่ยน้องชมพู่วัทยากลางโสภานะครับน้องปอยณัฐมนต์อาจเชื้อน้องออมออมจามิกรขันแก้วก็ต้องแย่งตำแหน่งกันนะครับว่าใครจะได้เป็นสองคนที่จะติดทีมนะแต่ผมมองว่าน้องชมพู่ไงก็ติดอยู่แล้วแหละแต่อยู่ที่จะได้เป็นตัวจริงหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นน้องปอยก็ได้นะครับที่เขาก็พยายามที่จะผลักดันอยู่นะฮะแล้วก็ในตำแหน่งผู้เล่นบอลเร็วเนี่ยก็จะเป็นทาง น้องน้ำฝน ทิพย์สุดาบัวหลายลงเล่นคู่กับเอลินเทเลอร์บราเธอร์สเหมือนเดิมนะครับโดยที่มี backup อย่างน้องจูภัทรวดีคำนวณกับน้องโดนัทนันทิการธัญภูตราบิสระก็น้องเอ๋ยกัญญนัทคำวงกับทางน้อง ตองจิรัชชานาวประจุนนะครับคู่นี้เจอกันเล็กแรกสุพรีมซัดไป สามศูนย์ นะครับตั้งแต่เกมใน matchday ที่สามของทางนครนนท์นะครับก็เรียกได้ว่าวันนั้นเนี่ยก็ขาดอยู่สองเซตนะครับในเซตที่หนึ่งกับเซตที่สองแล้วก็เซตที่สามนครนนท์ก็ทำได้ดีเกือบจะมีโอกาสที่จะ ได้เซตเหมือนกันนะครับในเรื่องของเทรนด์ของเกมแต่ว่าสุพรีมว่าเก่ากว่าแล้วก็มาเก็บชัยชนะได้ในช่วงปลายนะครับนครนนท์เองก็ต้องก็ต้องดูแหละครับว่าบรรดาเด็กของพวกเขาเนี่ยจะสามารถที่จะยกระดับเกมการเล่นของตัวเองขึ้นมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็สภาพทีมที่มันไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยมันก็ได้ในเรื่องของความต่อเนื่องนั่นแหละนะฮะแล้วก็ต้องดูว่าออนอุมาเนี่ยถ้าเล่นได้เนี่ยนะครับผมมองว่าก็ก็ก็สู้ได้หลายทีมนะฮะแต่ถ้านครนนท์เนี่ยจะปิดเกมใครเนี่ยผมมองว่า ควรจะปิดให้ได้ภายใน สามถึงสี่ เซตนะครับเพราะว่าเล่นในช่วงเซตที่ห้าเนี่ยดูเหมือนว่าไม่ค่อยเข้าทางพวกเขาเลยในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมานะครับนัดนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าก็เน้นทั้งคู่สุพรีมเนี่ยเขาเน้นทุกนัดอยู่แล้วเขาไม่ต้องการที่จะ ให้ทีมใดเนี่ย มาได้ชัยชนะจากจากพวกเขานะครับถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นทีมที่พวกเขามองว่าเขาเหนือกว่านะครับนัดนี้เนี่ยนะครับทาง สุพรีมเองเนี่ยก็เป้าหมายชัดเจนว่าต้องการเก็บสามคะแนนส่วนนครนนท์เนี่ยผมมองว่าพวกเขาตื้อแล้วยื้อแล้วเล่นให้สนุกที่สุดเล่นให้มีสีสันที่สุด ให้เด็กทุกคนเนี่ยโชว์ฟอร์มโชว์ความมุ่งมั่นโชว์ความกระหายออกมาผมมองว่าโค้ชเอ็มน่าจะพอใจนะครับณจุดๆนี้เซตแตกสักเซตนึงเนี่ยผมมองว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่น่าจะดีมากสำหรับทาง สำหรับทางนครนนท์นะครับหรือว่าถ้ามันจับพลัดจับผลูไปได้สักแต้มหนึ่งพาทางสุพรีมเล่นที่ห้าเนี่ยยิ่งเป็น big bonus เลยทีเดียวนะครับไอ้มุมที่นครนนท์ชนะเนี่ยผมมองว่าน้อยน้อยถึงน้อยที่สุดนะครับสุพรีมเองค่อนข้างครบแม้ว่าอาจจะไม่มีปลื้มจิตถิ่นขาวนะครับแต่ว่ากองกำลังในการเล่นเกมบุกของพวกเขาเนี่ยในส่วนของบอลหลักเนี่ยถ้ากติกาแก้วพินยังอยู่เนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าในช่วงแรกๆเนี่ยตีเหมือนเตะจริงๆนะครับยิ่งถ้าบอลเข้าแก๊ปยิ่งถ้าบอลตีใกล้ตะข่ายแล้วเหลือบล็อกเดียวเนี่ยเรียกได้ว่าดาวตีไม่มีเหลือเลยนะครับยิ่งเจอกับทางน้องๆนครนนท์ซึ่งก็เคยเป็นสถาบันที่เขาไป ไปแจ้งเกิดที่นั่นมาก่อนเนี่ยนะครับผมว่าเขารู้เป็นอย่างดีว่า ดี เอ็น เอ ของทางนครนนท์เนี่ยเป็นยังไงแล้วจะมีวิธีเล่นงานยังไงนะครับส่วนทางนครนนท์เองนะครับสิ่งที่จะทำให้พวกเขายื้อสุพรีมได้เนี่ยก็คืออันดับแรก พวกเขาต้องเสิร์ฟให้ดีที่สุดนะครับก็คือการทำเสิร์ฟที่พูดกันนั่นแหละนะครับก็พยายามที่จะต้องเสิร์ฟให้ดีที่สุดแล้วก็ตัดสั้นสุพรีมให้ได้นะครับแม้ว่าปลื้มจิตจะไม่อยู่แต่ว่ากัญญารัตน์เองก็ถือว่าศักยภาพค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็การทำ counter attack ของทางนครนนท์เนี่ยต้องถือว่าเด็ดขาดนะครับแม้ว่าจะเป็นบอลเด็กแต่ว่าต้องมีเหลี่ยมการตีที่เอาตัวรอดให้ได้นะครับการทำ first เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าบอลยื้อกันไปนานๆเนี่ยผมว่ายังไงก็เสร็จนะครับความเหนียวของทางนครนนท์ก็น่าจะตื้อสุพรีมได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่ามันจะมีอยู่เซตหนึ่งที่น่าทำได้ดีนะครับแล้วก็น่าจะทำแต้มได้เกิน ยี่สิบ แต้มสักเซตหนึ่งหรือ สอง เซตก็ได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วสุพรีมทิพยชลบุรีเทคเองที่ถือว่าเป้าหมายชัดเจนนะครับแล้วก็ต้องการเก็บชัยชนะจะสามารถเอาชนะนครนนท์ได้ สามต่อศูนย์ เซตนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะมีบางเซตที่สูสีอย่างที่ผมบอกนะก็ไปติดตามชมกันนะครับเกมการแข่งขันคู่นี้ครับประเดิมเลกที่สองครับ สิบสองนาฬิกานะครับ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์บางแคนะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับใครไม่ว่างก็ชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง Truevisions Now เหมือนเดิมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ